สวัสดีครับ ผมโอ๊กเล่ไรเดอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Bank Car Center นะครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊กเล่ไรเดอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Bank Car Center นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ SLK สองห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ชุดแต่ง สี่แสนกว่านะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เทอร์โบคู่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ไม่ได้ลากจดด้วย ตัวนี้เป็นเบรก AMG นะครับ หน้า ห้า หลัง หก pot นะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งเคฟล่ารอบคัน สเกิร์ตรอบคันนะครับ มีเบาะอุ่นคอด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ปลายลิ้นสเกิร์ตเนี่ยเป็นเคฟล่านะครับ เบรกเป็น AMG หน้า ห้า หลัง หก pot สเกิร์ตรอบล่างนี้ก็ยังเป็นเคฟล่านะครับ สวยงามมากนะครับ ค่อยๆไล่ไปดูนะครับ ที่จับเปิดก็เป็นเคฟล่า ภายในเป็นสีขาวนะครับ เบาะเบาะหนังสีขาวนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นเคฟล่านะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้เป็นเคฟล่านะครับ นะครับ แล้วก็สเกิร์ตก็เป็นเคฟล่านะครับ ท่อก็เป็น Akrapovic นะครับ เสียงเพราะมากนะครับ เป็นท่อ Akrapovic นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในมีออปชั่นเยอะมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนนะครับ เสียง SLK เนี่ยจะไม่เหมือนกับ z four นะครับ เสียง z four เนี่ยจะดุดัน เสียง SLK จะนุ่มๆ นุ่มๆ นะครับ จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ มันจะดูแบบ หรูหรากว่านะครับ ข้างในเนี่ยเป็นเบาะสีขาว นะครับ อยากให้ดูตรงนี้ครับ มีอุ่นคอด้วย อ่า มีอุ่นคอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบังบังลมนะครับ ตอนนี้เรามาดูไมล์รถยนต์นะครับ รถคันนี้วิ่ง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ก็ หก ปีนะครับ วิ่ง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ ตอนนี้มีกาแฟให้กินด้วย ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นสัญญาณนะครับ เตือน เวลา คนขับรถเนี่ยนะครับ มีอาการผิดปกตินะครับ ถ้วยกาแฟนี่จะใหญ่ขึ้น คือจะเตือนให้เราพักกินกาแฟ ก็มีนาฬิกานะครับ นาฬิกา นาฬิกาตัวนี้ เป็นออปชั่นพิเศษนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะครับ ก็ตัวนี้แรงม้านะครับ ตัวนี้อยู่ สองร้อย กว่านะครับ ตอนออกห้างคันนี้น่ะ สี่ล้านกว่านะครับ แต่ปัจจุบันนี้รถคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ออปชั่นแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ เราขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ออปชั่นแบบนี้นะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็นะครับ กดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหน้าจอ นะครับ ก็ เลื่อนได้นะครับ ควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับ มีบลูทูธนะครับ มี คำสั่ง voice command ด้วย นี่เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วตรงนี้เป็น โหมด Sport อ่า เราก็จะมีเมนูนะครับ มี trip นะครับ trip กดโอเค อ่า โทษนะครับ ก็จะกดโอเคเข้าไป ก็จะไป reset trip นะครับ ก็ได้นะครับ กด trip นะครับ navigation navigation module is not connect ตอนนี้ไม่ไม่มี navigation นะครับ แล้วก็มี audio นะครับ คุณก็สามารถเลื่อนนะครับ เลื่อน สถานีได้จากพวงมาลัย แล้วก็ดูจาก หน้าจอตรงนี้ได้ แล้วก็ดูจากวิทยุก็ได้นะครับ โทรศัพท์นะครับ ก็ต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ เขาเรียกว่าการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มี service นะครับ เช่นยางแบนนะครับ หรือครบระยะนะครับ เข้าไปเช็คได้นะครับ แล้วก็ setting นะครับ setting อุปกรณ์ต่างๆ setting จากตรงพวงมาลัยนี้ได้เลยนะครับ มี ไฟนะครับ มีความสะดวกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ นะครับกดนี้กดออกนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการใช้ โทรศัพท์นะครับ control เสียงตรงนี้ นะครับ หรือจะ control เสียงจากตรง หน้าจอนี้ก็ได้ นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น ปุ่ม เป่าคอ เป่าเบาะนะครับ แล้วก็มี traction control นะตัวนี้ปิดได้นะครับ เพื่อความเร้าใจในการขับขี่ นะครับ แล้วก็มาดูปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็เป็น เป็นตัวเลื่อน เพลงเลื่อนอะไรได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยเลื่อนได้เลื่อนเพลง ก็สามารถ control ไปที่หน้าจอได้นะครับ ปุ่มนี้ เลื่อนดึงขึ้นดึงลงได้หมดนะครับ อ่า ทีนี้เวลาจะเปิดหรือปิด หลังคา เปิดปิดประทุนนี่ ปุ่มนี้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะปิดประทุนนะครับ ต้องขออนุญาตปิดประตูก่อนครับ ผมจะปิดประทุนแล้ว
แล้วก็ถ้าท่านไปเนี่ยยังถ่ายภาพเซลฟี่สวยๆที่แกรนด์แคนยอนอีกทีนึงแล้วก็ตามหาความทรงจำวัยเด็กของแม่มะลิที่สวนสัตว์เปิดเผยก็ที่ต้องโอนไปวัด
โอ้เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ส่วนใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วินาทีพอๆกันนะครับ โอเคนะครับ อ่า นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจ SLK สองห้าศูนย์ ชุดแต่ง amg นะครับ เคฟล่ารอบคันนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นเครื่องนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย Twin Turbo นะครับ ให้โทรมาเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ท่านใดมองอยู่นะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มสุดๆ แล้วก็สวยสุดๆด้วยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ